Good morning ค่ะ สวัสดีวัน วันนี้วันอะไร วันพุธไหม วันพุธไหม อะไรสักอย่างหนึ่งนะพวกเรานะ ก็เป็นช่วงของการอยู่บ้าน อยู่ติดบ้าน จริงจังอะไรอย่างนี้นะ ช่วงนี้สปากาแฟค้นมาสายหน่อย เพราะว่าตอนเช้าค้นออกกำลังกายนะ เราออกกำลังกายเสร็จก็อาบน้ำอะไรต่ออะไรวันนี้ มีงานแม่บ้านด้วยซักผ้าเล็กน้อยก็เลย <laughs> สายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เป็นกาแฟแก้วที่สองชงเอง แบ็คแคนยอน แก้วนี่สมัยนาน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 แล้วนะพวกเรา วันนี้หัวข้อแบบอยากจะ ให้พวกเราได้อะไรจาก คิดอะไรเดีย ช่วงนี้แล้วกันนะ ช่วงไลฟ์ยาวๆของโค้ชวันนี้โค้ชจะให้ติ่งเขาบอกง่ายมากวันนี้ วันนี้โค้ชเปลี่ยนแล้วบอกว่าปรับไม่ให้เปลี่ยนอะคือจริงๆ ปกติจะเห็นโค้ชทาสบายๆวันนี้โค้ชทาสีส้มพวกเราเนี่ย ส้มนี่ ส้มแล้ววันนี้โค้ชมาธีมแบบธีมส้มอะไรอย่างงี้ <laughs> แหมทำท่าต้องทำท่าด้วยนะต่างหูทัดเซลค่ะอะไรอย่างงี้นะ ความน้ำตาลดำอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบนะชอบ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 วันนี้ก็ทาลิปสติกของ เอ็กซ์ เผื่อใครชอบสีนี้นะ เอ็กซ์ นะ อันนี้อะไรอ่ะ Peach อะไรวะ Don't kill my vibe นะรุ่นนี้เผื่อใครอยากจะเอาไปลองทาก็สวยดีนะ สีแบบออกน้ำตาลแล้ววันนี้ก็เลยคุมโทนน้ำตาลงานหัวอะไรต่ออะไรเรียบร้อย คุณจันทภาสวัสดีค่ะนะเผื่อใครจะไปทาแต่คนว่าเนื้อเนื้อมันแบบเนื้อมันจะแบบว่า เนื้อมันจะแห้งหน่อยพวกเราคือเนื้อคือคือเวลาทาเนี่ยถ้าเกิดใครใครปากแห้งอ่ะทาลิปที่เป็นแบบแบบเขาเรียกอะไรเดีย มันออกจะ เนื้อมันออกจะแว็กซี่หน่อยอ่ะ นะเวลาทามันก็จะแบบ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทาไอ้พวกนี้ถ้าใครปากแห้งนะคะอุ้ยตายแดดมาพวกเราร้อนกลางคืนน่ะให้ทาพวกแบบลิปลิปมันอ่ะลิปกลอสอะทิ้งเอาไว้ พอตอนเช้าแล้วมันจะชุ่มชื่นนะไอ้พวกนี้ก็จะโอเคอะไรอย่างงี้นะคะ สีก็สีแบบ matte matte สีแห้งๆหน่อยสีแบบด้านๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคสีส้มงานสีส้ม เขาจะไลฟ์ได้ไหมเนี่ยมันร้อนจังพวกเรา <laughs> ขอเปลี่ยนมุมเปลี่ยนเก้าอี้ คดมาสายมันก็เลยแดดร้อนหน่อยพวกเรา แล้วก็เอียงกล้องมาทางนี้ ด้วยความที่เมื่อเช้าโค้ชก็ไป อ่าอะไรนะไป เมื่อเช้าออกกำลังกายก็เต้น combat เล่นเล่น combat เองที่บ้านอย่างนี้ดีเหมือนกันนะพวกเราพวกเราเข้าเข้าไปใน YouTube อะพิมพ์ body combat อะอุ้ยมัน เมื่อเช้าเป็นเวอร์ชั่นของเซี่ยงไฮ้นะเป็นแบบทีมเซี่ยงไฮ้มีฝรั่งมีคนเซี่ยงไฮ้คนจีนอะไรเงี้ยเขาก็ทำคลิปออกมาก็ดีอะแล้วก็ทำในฮอลแบบฮอลใหญ่อะไรต่ออะไรอะไรเงี้ยเออก็แบบตื่นเต้นดีอุ้ยคนบานเลย ได้เหงื่อใช้ได้นะพวกเราพูดถึงนะก็คนว่ามันก็ได้เหงื่อแบบเออไม่ไม่ไม่แพ้ในยิมเหมือนกันนะเมื่อเช้าเขาก็เล่นต่อเล่นแขนเล่นอะไรเงี้ยโอ้สนุกดีดีเลิศ ตอนนี้มีตอนนี้พวกเราไปทำงานหรือเปล่าหรืออยู่กับบ้านหรืออย่างไรคะ คุณจันทบอกว่าสวยสดใสขอบคุณค่ะ <laughs> Let's have coffee ค่ะ เดี๋ยววันนี้ใครที่ชอบ face reading นะเดี๋ยวเขาจะมีเวอร์ชั่นของคางนี่ อยากจะรู้คางสองชั้น pointy chin คางแหลมผู้หญิงควรจะเป็นคางแบบไหนดีอะไรอย่างนี้นะคะผู้หญิงผู้ชายเลยนะเมื่อเช้าเมื่อวานก็ เมื่อวานอ่านแต่เรื่องคางอย่างเดียวดูคางอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยววันนี้จะลงนะเผื่อใครชอบเผื่อใครชอบเรื่องนี้ก็ไปกดใน Face Reading Thailand ก็ได้นะคะก็เป็น Facebook กลุ่มปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้นี้แดดแรงตามไม่เหลือเลยค่ะพวกเรา <laughs> อ่ะวันนี้วันนี้อาจจะไลฟ์ไม่ได้ยาวมากด้วยความแดดนะพวกเรานะ วันนี้โค้ชจั่วไว้ว่าปรับปรับ เอาใหม่ปรับลุคทางลัดเออนะ ทำง่ายแบบไม่ต้องเรียนเลยนะวันนี้โค้ชให้เทคนิคแบบมีข้อเดียว ถ้าเราถ้าเราหาเจอนะก็ทำได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ข้อนั้นก็คือ คำถามนี้นะคะเดี๋ยวก็จะให้พวกเราพิมพ์นะพวกเราพร้อมนะพวกเราพวกเราพร้อมพร้อมที่จะพิมพ์นะ ลองถามตัวเองนะแล้วก็ลองลองนึกถึงใครบางคนที่กำลังจะบอกนะ ถ้าแหมอันนี้อาจจะสะเทือนนิดนึงนะ ถ้าแก่ตัวไปอ่ะ เราอยากจะแต่งตัวแบบใครดีเออเราลองคิดถึงซิว่าคิดถึงคิดถึง <laughs> คิดถึงซิว่าใครบางคนที่เราเคยแบบ เออเคยเห็นเคยชอบเอ๊ะจะชอบคนนี้อะไรเงี้ยพอมาทีละกรีดการ์ดอะไรต่ออะไรอะไรอย่างงี้นะ เขาคือเราเราชอบในมุมของการแต่งตัวของเขาอะไรเงี้ยนะเขาแต่งตัวลักษณะแบบไหนเราลองคิดว่าถ้าเราจะเราแก่ไปอ่ะเราอยากจะแต่งแบบนี้ เราลองคิดซิแล้วก็ลองพิมพ์มาซิว่าใคร หรือเป็นโค้ชดี <laughs> ใครกันนะจะเป็นต้นแบบให้เราได้ แล้วก็คือข้อเฉลยของวันนี้นะคะวันนี้วันนี้โค้ชมาแบบสั้นๆนะเพราะว่ามันร้อนอยากจะให้เทคนิคข้อเดียวแล้วก็โค้ชจะบอกว่าถ้าเกิด ใครที่หาต้นแบบเจอค่ะ ไม่ต้องเรียนเลยเอาจริงโค้ชบอกเลยไม่ต้องเรียนเลยไม่ต้องเข้าใจอะไรพวกนี้อะไรเลยนะง่ายสุดคืออะไรรู้ป่ะ ถ้าเราเจอต้นแบบ เราก็เลียนแบบเขาง่ายสุดแล้วจบข่าวเลยอะไรอย่างนี้ แต่ <laughs> แต่นะ ในการเลียนแบบนั้นนะ จะดีจะดียิ่งกว่านะถ้าเราปรับด้วยถ้าเราเอามาปรับใช้กับตัวเองความหมายก็คือ มันไม่มีใครหรอกที่มันโคกันมาถ้าไม่ใช่แฝดในแง่ของ body นะหรือว่าจริงๆอะแฝดเองเนี่ยนะบางทีอะเขาเรียกอะไรเดียความชอบอะไรมันยังไม่เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้าเราหาต้นแบบเจอ เราเอามาปรับใช้ แล้วทำไปเรื่อยๆโค้ชบอกเลยว่าลุคเราก็จะเปลี่ยนโดยที่เรา เขาเรียกอะไรอะ เราไม่ต้องไปเรียนอะเป็นการปรับลุคทางลัดอะไรเงี้ยนะคะ ไอ้ยา <laughs> คุณลุงกำลังบอกว่าคุณเพนพักเหรอฮะโอ้โหแสดงว่าเป็นสาวเซ็กซี่นะเนี่ย คุณวีนาโค้ชเหรอฮะอ๋อโอเคโอเค คุณวีนาโค้ชสวัสดีค่ะคือชอบคุณเพนพักแล้วก็สวัสดีโค้ชใช่ไหมคะโอเคได้ คุณจารุณีบอกว่า อ้าวคุณจารุณีสวัสดีคุณดลชนกเหรอฮะไม่เคยได้เห็นเลยมาดูครั้งแรกเปล่าเอ่ยชอบคุณดี้ใช่ไหมคะชนานานุตาคมอ๋อโอเคเขาก็จะเขาก็จะประมาณคุณดี้เหรอคะเขาก็จะประมาณ เขาก็น่ารักดีเนาะเป็นเพราะว่ามีความโรแมนติกแล้วมีความ dramatic นะ คุณหมูหินชอบหมวกจางโอเคหมวกนี้จะเป็น fedora สีส้มค่ะโค้ชมีต้องบอกว่ามีทุกสีที่โค้ชเจอแล้วกันนะที่มันที่มันแบบ สีที่แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะโค้ชมีชมพู shocking pink มีทุกมีประมาณเป็นสิบใบค่ะ fedora ชอบ เมื่อเมื่อวานหมวกที่โค้ชใส่ก็มีคนสอยไปแล้วเรียบร้อยนะคะพวกเราเขาเป็นคนชอบงานหมวกคือชอบ accessory อย่างนี้แล้วกันไม่ใช่เป็นงานหมวกอย่างเดียวคือโค้ชชอบหลายอย่างชอบต่างหูชอบใส่สร้อยชอบหมวกชอบเอ้ยหลายสิ่งอย่าง <laughs> โอเคเดี๋ยวโค้ชเล่าก่อนนะ โค้ชเองเนี่ยนะมีไอดอล นะ พวกเราอยากอยากลองทายไหมไอดอลโค้ชเป็นใครเออพวกเรามีโค้ชเป็นไอดอลโค้ชก็มีอีก โค้ชก็มีไอดอลของโค้ชเหมือนกัน ในเรื่องของการแต่งตัวเนี่ยโค้ชมีไอดอลอยู่หนึ่งคนนะ คนเดียวเลยแล้วโค้ชจริงๆอยากเจอเขามากเลยอะ พวกเราลองทายว่าสำหรับโค้ชอะ ไอดอลของโค้ชอะ พวกเราคิดว่าโค้ชกรีดใครเออโค้ชเคยลงภาพเขาใน Facebook ด้วย ร้อนค่ะพวกเรา โค้ชชอบมากชอบเลย เคย โค้ชเคยดู documentary ที่เป็นสารคดีชีวิตของเขาด้วยนะเป็นไบ biography อะไรเงี้ยโอ้ชอบชอบชอบ ชอบเลย ไอดอลจริงจัง <laughs> ทายไหมพวกเราลองทายใครทายถูกเออใครทายถูกว่าไอดอลโค้ชเป็นใครนะเดี๋ยวแจกดีกว่าแจกอะไรดีอะ เดี๋ยวส่งต่างหูไปให้แล้วกันเออดีไหมเดี๋ยวก็ไปเลือกให้ส่งรูปมาเดี๋ยวก็เลือกต่างหูให้แล้วก็ส่งส่งมาให้ถึงบ้านเลยดีป่ะ เอาพวกเราลองทายพวกเราคิดว่าไอดอลของโค้ชเป็นใคร หัวข้อวันนี้เป็นเรื่องของ ปรับลุคทางลัดนะหาต้นแบบให้เจอแค่นั้นเอง คุณสุมนทาสวัสดีค่ะ นั่งหลบแดดอยู่ใต้ต้น อะไรนะ เป็ดน้ำค่ะพวกเราโค้ชรอมันออกลูกอยู่เนี่ย <laughs> รอเชียร์มัน เธอออกลูกออกลูกอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรด้วยสักหน่อยได้ไหมล่ะ
ยาย
ไม่
ไปยายแป๊บนึง
ไม่มีอะไรกิน ฮะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน <laughs> เดี๋ยวก่อนยายแป๊บนึงนะ อ่ะเขียนมาค่ะพวกเรา ชื่ออะไรเดี๋ยวนะคุณหมู หมูหินเหรอคะ ชอบโค้ชชิลดีโอเคขอบคุณค่ะ คุณเก๋เหรอคะ คุณยายที่อายุเก้าสิบแปดหรือเปล่าจำชื่อไม่ได้โอเค
อะไรอ่ะรู้ป่ะ
คุณมาดามแนนซี่แฮปปี้แองเจิล มาฟังเป็นครั้งแรกเหรอคะโอ้โอเคชื่อ user เลิศมากยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> คุณจะบอกว่าคุณยายที่อายุเก้าสิบแปดจำไม่ได้เอ้ยไม่แน่ไม่แน่ คุณเพลสวัสดีค่ะคุณเพลใช่ไหมเออโอเคถ้าอ่านถ้าอ่านผิดขออภัยนะ โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ที่ชอบใส่สีสันพร้อมอ c เซสซอรี่เท่ๆเอ้ยมีแนวโน้มมีแนวโน้ม อ่ามีมีใครอยากเดาอีกมีใครอยากเดาโอ้ยร้อนจริงๆคุณยายเขาจะมาเดินคุยกับคนเขาหูเขาไม่ค่อยได้ยิน <laughs> จะไปตลาด <laughs> โอเคอ่ะมีใครอยากเดาไหมวันนี้ โจทย์ของโค้ชที่โค้ชจั่วเนี่ยนะโค้ชจะบอกว่าถ้าใครที่ หาไอดอลเจอค่ะ มันจะเป็นทางทางลัดสมมติเราบอกว่าอุ้ยเราแต่งตัวไม่เป็นเราไม่รู้จะไปยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนแบบไม่อยากจะมานั่งเรียนแบบถั่วงาถั่วงาเรียนนู่นเรียนนี่แต่งตัวยังไง body เสื้อผ้าอยากจะแบบอยากจะแบบอยากจะทำเลยอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้ทำตามนี้ก็คือไปหาไอดอลให้เจอนะไปหาต้นแบบที่เรารู้สึกว่าแบบโอ้ฉันชอบคนนี้ฉันชอบมากเลยแก่ไปที่จะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเวลาเราหาไอดอลเจอก็ง่ายมากค่ะ เขาทำแบบไหนล่ะไอ้ที่เราชอบเขาแสดงว่าเขาเราชอบในสิ่งที่เขาเป็นถูกไหมงั้นเวลาเราชอบในสิ่งที่เขาเป็นก็คือแล้วเขาแต่งยังไงอ่ะเขาใส่ยังไงเขาใส่เสื้อแบบไหน accessory แบบไหนเขาใช้สีแบบไหนสไตล์ลักษณะแบบไหน อันนี้พอเรารู้แล้วอ๋อเขาแต่งประมาณแบบนี้นี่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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เรามาดูซิว่าเขากับเราอ่ะนะ ทำยังไงให้เราเอาของเขาอ่ะคือเราเห็นต้นแบบเราถูกป่ะงั้นมันคือมันก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรเดีย คือคือมันก็เป็นอะไรที่เราสามารถทำได้ด้วยการเลียนแบบ แต่ในแง่ของการเลียนแบบเนี่ยนะคะ เราต้องปรับมาใช้ปรับให้มันเข้ากับเราสมมติว่าต่างว่าเออชอบเขามากเลยแต่ปรากฏว่าเขาเป็นคนสูงแต่เราเป็นคนตัวเล็กงั้นไอ้ตัวที่เขาใส่แบบนั้นทำยังไงให้มันเอาแบบนั้นแหละแต่ให้เหมาะคนตัวเล็กนี่เป็นวิธีการของการเลียนแบบโอเคไหม ง่าย คุณ โค้ชไม่รู้จะอ่านยังไงคุณรัศมีได้ไหมคะดูครั้งแรกชอบความสดใสขอเดาจูเลียโรเบิร์ตโอเค ยินดีต้อนรับนะคะคุณรัศมีนะคะ ขอบคุณนะคะโอเคอ่ะ คุณดนชนกผู้หญิงฝรั่งที่คนคนที่โค้ชมาลงภาพนี่ในการแต่งตัวบ่อยๆ เอ่อไม่ใช่ค่ะเขาไม่รู้ชื่อเขาด้วยนะที่เขาลงขาสั้นอะไรที่เป็นแบบเวอร์ชัน Fashion ใช่ไหมคนคนนั้นคนนั้นไม่ใช่ค่ะแต่เขาก็แต่งตัวดีนะคนนั้นนะ พี่ปทุมมานสวัสดีค่ะ คุณคุณน้องๆบอกว่ามีไอดอลแต่หุ่นผิวไม่เหมือนเขาไม่เป็นไรค่ะ คือมันคำว่าไอดอลเนี่ยไม่ได้หมายความว่า เราเขาต้องโขกกันออกมาอะไรมันไม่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 จำเป็นต้องแบบนั้นนะคะ คุณต้องบอกเจนนิเฟอร์โลเปสโอเคโอ้โหแบบหุ่นแบบสะโพกดีระเบิดเลยนะ <laughs> แต่มีช่วงที่เขาผอมเพราะเขาสวยนะเจนเจนนิเฟอร์โลเปสนะแต่เขาเป็นคนแบบหุ่นหุ่นแบบคิดอะไรเดีย หุ่นหุ่นแบบลูกแพรนะสามเหลี่ยมแล้วเขาก็มีสะโพกอะไรแบบอุ้ยชีสะโพกชีแบบตายไปเลย <coughs> อ่าเมื่อกี้ก็จะพูดอะไร อ๋อก็จะบอกว่าการที่มีไอดอลเนี่ยการการการที่เราหาไอดอลอะสมมุติว่าในเมืองไทยก็ได้นะหรือว่าเราต่างประเทศก็ได้อะไรต่ออะไร เสร็จแล้วพอเราพอเราเจอไอดอลเนี่ยก็จะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวหรือเรื่องอื่นนะเรื่องจริงๆเนี่ยนะ ไอดอลของโค้ชนะ โค้ชไม่ได้มีแค่คนเดียวนะโค้ชมีไอดอลของแต่ละด้านค่ะ แล้วโค้ชก็ต้องบอกว่าอย่างถ้า อย่างนี้ของการทำงานแล้วกัน ไอดอลที่ต้องบอกว่าโค้ชชื่นชมและโค้ชเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศชื่นชมคนทั้งโลกชื่นชมก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะต้องบอกว่าท่านเป็นไอดอลในแง่ของการทำงานของโค้ชเลยแล้วโค้ชมีความรู้สึกว่าโค้ชโชคดีที่โค้ชได้เกิดมาในรัชกาลของท่านแล้วก็ได้เห็น วิถีที่ท่านปฏิบัติอ่ะโค้ชจะบอกว่าแบบ ที่สุดอ่ะนะแล้วแบบเป็นคนที่โค้ชว่าแบบ ไม่มีใครจะแบบว่า ทำได้เหมือนอย่างที่ท่านทำอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็เห็นน่ะนะอะไรอย่างเงี้ยนะงั้น การที่เรามีไอดอลเนี่ยไอดอลแต่ละด้านเลยค่ะพวกเราถ้าเกิดเราอยากจะเป็นคนที่แบบ ไปเร็วนะแบบพัฒนาตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าไอดอลเรื่องของการทำงานเรามองใคร ไอดอลเรื่องของการแต่งตัวเรามองใครไอดอลในมุมของความคิดเรามองใครไอดอลในมุมของเขาเรียกอะไรดีอะการสร้างแบรนด์อะไรก็ได้มันเป็นเรื่องอะไรก็ได้มันได้ทุกอย่างหรือไอดอลในแง่ของการเลี้ยงลูกใครอะไรอย่างเงี้ยงั้นในมุมของแต่ละแต่ละด้านนะคะถ้าเรามีอ่ะก็จะบอกว่ามันจะเป็นเหมือนทางลัดในด้านนั้นๆที่เราจะสามารถเดินได้เร็วขึ้นแล้วเรามีกำลังใจด้วยเพราะว่าเอาจริงนะ ในมุมของการเรียนเนี่ยนะ วิธีวิธีเรียนเนี่ยมันมีมันมีหลายวิธี อย่างอย่างโค้ชเองเนี่ยวิธีหนึ่งที่ที่ที่โค้ช ทำ Image Coach Thailand ขึ้นมาเนี่ยเริ่มจากการการเรียนการเรียนการเรียนอะไรเงี้ยแต่เวลาเรียนเนี่ยศาสตร์ศาสตร์ของการเรียนเนี่ย เวลาเรามีความรู้มันเอาไปใช้ไม่ได้ทันทีพวกเรา คืออย่างมันไม่เหมือนนักเรียนไปสอบอะพวกเราอย่างเวลาอย่างอย่างโค้ชเรียนเนี่ยมันเป็นอาชีพฉะนั้นเนี่ยเวลาเรียนเนี่ยโค้ชโค้ชต้องเอา โค้ชเอาความรู้เอาไปขายเนี่ยนะก็ได้ห้าบาทสมมตินะแต่ถ้าเกิดโค้ชเอาความเข้าใจไปขายโค้ชจะได้อาจจะแบบร้อยบาทแต่ถ้าเกิดโค้ชเอาความเชี่ยวชาญไปขายก็บอกว่าโค้ชขายได้เท่าไหร่ก็ได้ฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันมี step ของเวลาถูกไหมแต่วันนี้โค้ชพูดอีกทางนึงก็คือถ้าใครอยากจะ เทพเร็วๆอย่างนี้แล้วกันนะอยากจะเทพเร็วๆวิธีทางลัดอันหนึ่งก็คือหาไอดอลให้เจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามถ้าเราเห็นไอเห็นเห็นเขาเนี่ยตามเขาบ่อยๆดูซิเขา ทำไมเราชอบเขา เราชอบเขาเรื่องอะไรแต่นี้พอเราตอบได้ว่าเราเราชอบเขาเรื่องอะไร next step ก็คือเฮ้ยงั้นเราลองลองทำอย่างที่เขาทำได้ไหม แต่ในแง่ของการลองทำอย่าแบบว่าซี่ปังโต้นะ <laughs> ก็คือหัวสี่เหลี่ยมเลยอย่างเงี้ยนะ เขาทำแบบนี้ได้ดีเฮ้ยเราเอามาลองปรับใช้เราลองทำดูบ้างถ้าเราทำได้ดีมันก็จะเป็นอ๋ออ๋อโอเคก็ทำแบบนี้เราก็จะคือเราเห็นอยู่แล้วเราเห็น step อยู่แล้วอะมันก็จะง่ายงั้นเวลาเราอยากจะทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามีไอดอลเนี่ยเขาจะบอกแล้วว่ามันจะเป็นมันคือมันจะย่นระยะเวลาจากที่เราเรียนแต่กว่าจะถั่วงาถั่วงาถึงปลายทางบางคนก็ถึงบ้างไม่ถึงบ้างแต่กว่าจะถึงก็บอกแล้วมันใช้เวลาแต่ไอ้ตรงเนี้ยมัน sprint ได้เร็วเพียงแต่ว่า เราต้องเขาเรียกอะไรดีอะจากแทนจากการนั่งเรียนเราต้องเรียนจากของจริงมันเราก็อยู่ที่ว่า เราเขาเรียกอะไรดีอะ ละเอียดแค่ไหนละเมียดแค่ไหนยิ่งถ้าเราลงไปเยอะมากเท่าไหร่เราเข้าใจเราเรียนรู้เราทำงานหนักเราโอ้ยทำการบ้านอะไรต่ออะไรเราก็จะเข้าใจเขาเยอะมากขึ้นเท่านั้นแค่นี้เองโอเค คุณประภาสีเหรอคะสุดยอดโค้ชโอเคขอบคุณนะคะ คนในดวงใจอุ้ยอ่านแล้วอิ่มคุณจงกลการสวัสดีค่ะ คุณจันทพันธ์น่ารักจังเลยบอกว่าหาต้นแบบให้เจอหาเจอแล้วแบบใช้ของใช่เลยแค่นี้เองค่ะวันนี้ง่ายๆมีแค่สอง step คือ หาไอดอลให้เจอหาเจอแล้วเอามาปรับใช้ให้ได้แค่นี้เองเนาะ โอเคไหม ร้อนมาก กาแฟหมดแล้วเดี๋ยวไปแล้วพวกเรา เหงื่อหยดหลังเลยค่ะร้อนนั่งแล้วร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณพลอยฮัลโหลสวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนก็จะจบไลฟ์นะก็จะบอกว่าวันนี้มีเพื่อนเราตอบใกล้เคียงมากนะ <laughs> ไอดอลของโค้ชนะโค้ชเฉลยเลยแล้วกันนะว่าเรานะก็คือไอริสเอฟเฟลค่ะ ไอริสเอฟเฟลเนี่ยเป็นคุณยายตอนนี้อายุเก้าสิบปลายแล้วนะคะ โค้ชชอบเขาตรงที่ว่าถ้าถ้าอย่างที่เมื่อกี้คุณจะได้พาเนี่ยใกล้ใกล้มากๆนะนะ ไม่อยากอยากแจกของรางวัลจังเลย <laughs> โค้ชชอบเขาเพราะว่าโค้ชมีความรู้สึกว่า คุณยายเนี่ยเขาก็ตัวผอมนะเขาเก้าสิบกว่าๆแล้วก็สามีเขาร้อยร้อยกว่าเพิ่งเพิ่งเสียไปเมื่อสึกเมื่อปีที่แล้วมั้ง ความเด็ดของเขาก็คือเขาเป็นคนที่ character โคตรชัดอะไรอย่างเงี้ยนะเขาใส่กำไลเขามีคนถามบอกว่าเวลาใส่กำไลเขาใส่ยังไงเพราะว่าเวลาเขาใส่เขาใส่แบบท่วมมาแบบนี้ ใส่สร้อยก็ท่วมลงไปแบบนี้คือคือชีใส่ fur ใส่ทุกสิ่งอย่างอะไรเงี้ยซึ่งในมุมคนเก้าสิบกว่าเนี่ย ส่วนใหญ่จะคิดว่าอีกไม่นานชีก็จะตายแล้ว <laughs> ฉันไม่ต้องทำอะไร <laughs> แต่ชีไอริสเขาบอกว่าทุกวันเขาใช้ชีวิตแล้ว คือของเขาเยอะขนาดนี้แต่เวลาเขาเขาพูดถึงของเขาบอกว่า เวลาที่เขาจะซื้อของเนี่ยนะ เขาไม่ได้ ซื้อแค่สวยแล้วเขาซื้อเขาพินิจมันแล้วเขารู้สึกว่ามันจริงๆมันทำมาเพื่อเขาเขาบอกเขามองเห็นเส้นด้ายเขามองเห็นคือเขาเป็นคนมองลึกแบบนั้น แล้ว เขาดู documentary ของเขาเนี่ยนะเขาจะบอกว่าเขาชอบความคิดของเขาคือเขาไม่ได้ชอบแค่ outer ของเขาเขาชอบสิ่งที่มันอยู่ในหัวของเขาเขาเป็นคนที่ ดูเหมือนเยอะข้างนอกแต่ข้างในเขาเป็นคนต้องบอกว่า delicate เป็นคนที่แบบ มีความละเอียดมีความ soft มีความละมุนอยู่ในอยู่ในอยู่ในตัวมากนะ แล้วที่โค้ชชอบจุดเด็ดของเขาคือเขาเป็นคนชัดเจนนะเขาเป็นคนชัดเจนแล้วเขาเป็นคนที่ไอ้ความชัดเจนเนี่ยนะก็โอเคนะแต่สิ่งที่เด็ดแล้วทำให้เขาดังระดับโลกเนี่ยเพราะว่าเขากล้าแสดงในสิ่งที่เขาชอบ หลายคนมีสิ่งที่ชอบแต่ไม่กล้าแสดงออก แต่โค้ชจะบอกว่าโค้ชโค้ช ทึ่งเขาแล้วโค้ชมีความรู้สึกว่าเออใช่มันต้องเป็นแบบนี้มนุษย์มันต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าถ้าเรา คือไม่มีใครบอกว่าเราจะตายเมื่อไหร่ถูกไหม งั้นในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตอ่ะมันจะดีกว่ามากแล้วมันจะดีในทุกๆวันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยที่จะเป็นแบบนี้ฉันก็แต่งแบบนี้ แล้วฉัน feel อะไรบางอย่างที่มันเป็นมันเป็นสิ่งมันเป็นสิ่งที่ฉันเป็นแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่มนุษย์ควรจะเป็นเราไม่ควรจะเกิดมาแบบหายใจทิ้งไปวันๆมีนู่นนี่นั่นแบบคือ เอกเรื่องของการท้อแท้เนี่ยพวกเราชีวิตมันไม่มีทางที่มันจะดีได้งั้นถ้าเกิดเรารู้สึกโอ้โหเราเป็นคนที่แบบเราชอบแบบนี้เราชัดเจนกับตัวเองแล้วเรากล้าที่จะนำเสนอออกไปเขาจะบอกว่าโลกมันจะเป็นของเรางั้นการที่เราได้เห็นไอดอลสักคนหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกว่ามันเป็น มันเป็นโชคดีของชีวิตที่ทำให้เราได้เห็นคนที่ inspire มากๆนะ อีกอย่างไอดอลอีกเรื่องหนึ่งที่โค้ชอยากจะเล่าก็คือโค้ช โค้ชชอบเอ่อองซานซูจีกับมหาตมะคานธีนะโค้ชชอบการยืนหยัดนะโค้ชมีความรู้สึกว่า คือโค้ชชื่นชมนะโค้ชมีความรู้สึกว่าคือเรื่องอื่นอาจจะไม่เท่าแต่โค้ชรู้สึกว่าการที่เขายืนคนจะยืนหยัดเพื่ออะไรบางอย่างที่ มันไม่ใช่เป็นของเขาเองอะ แล้วมันเป็นมันมันเป็นเรื่องที่เขาต้องลุกขึ้นมา เรียกอะไรเหมือนเอาชีวิตเขาแลกอะแต่คนก็ยังทำสิ่งนั้นซึ่งโค้ชจะบอกว่าโหมัน Amazing มันเป็นใจที่ใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วการที่เราได้เห็นลักษณะแบบนี้เราเลยรู้สึกว่าโอ้โหไอ้ที่เราบางทีเรานะเดินไปล้มปุ๊บไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยหรือบางที เอ่อโดนคนปฏิเสธนิดหน่อยทำไปไม่มีคนมาแล้วนั้นก็ท้อแท้ท้อถอยลองไปดูคนพวกนี้สิคะลองไปดูคนที่เขาแบบยืนหยัดเพื่ออะไรบางอย่างอะแล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเราอะแบบ so small จิ๊บจ้อยมากเลยงั้นการที่ เราเห็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เหมือนเราเหมือนเราเหมือนโค้ชจะบอกว่าสมัยก่อนตอนโค้ชทำงานในองค์กรเนี่ย ตอนนั้นโค้ชก็อยู่ในเอ่อเรียกอะไรอะตอนตอนอยู่ ซี พี คือโค้ชก็อยู่ในบริษัทส่วนมากโค้ชก็จะค่อนข้างจะ อายุอันนั้นพวกเราก็จะเป็น head ของ department เป็น director เป็นอะไรต่ออะไรอะไรเงี้ยนะ เรามีความรู้สึกโอ้โหโลกเรากว้างมากเลยอะแต่เราอยู่ที่แค่ที่ทำงานพวกเราแล้วโค้ชก็รู้สึกโอ้โหฉันแบบนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรแต่พอโค้ชออกมาลาออกจากองค์กรแล้วโค้ชมาทำอาชีพของตัวเองเนี่ยแล้วเวลาโค้ชมีโอกาสบินไปเรียนไปอเมริกาไปอิตาลีไปดูนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่โค้ชได้สัมผัสเนี่ยนะคือโค้ชจะบอกว่า มันเปิดโลกแล้วโค้ชรู้สึกว่าสมัยที่เรารู้สึกว่าเรายิ่งใหญ่เราแบบโอ้โหเรารู้เยอะเราอะไรต่ออะไรในองค์กรเนี่ย เรารู้แต่ในกะลาของเราแล้วเราบอกว่ากะลาเหมือนกบในกะลาเป็นยังไงอย่างนั้นเลยพวกเราเรารู้สึกว่าโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากเลยแต่มันแค่นั้นเองแต่พอโค้ชเดินทางไปต่างประเทศก็เห็นว่าโอ้โหศาสตร์นี้มัน Amazing มันไปนู่นไปนี่เราได้เปิดตัวเองเราไปไปน้ำตกในแองการาเรารู้สึกโอ้โหแบบฉันแบบเหมือนเหมือนเหมือนมดเลยอะ อะไรที่มันแบบยิ่งใหญ่มันรอเราอยู่เยอะมากเลยฉะนั้นเนี่ย หาไอดอลให้เจอ เวลาเราหาไอดอลเจอแล้วเราเดินทางพวกเรามันจะมันจะมี คือมันจะเปิดโลกของเราแล้วเราจะรู้สึกโอ้โหโลกมันยิ่งใหญ่มันมีสิ่งที่มันรอเราอยู่งั้นตอนเนี้ยไม่ว่าเราทำอะไรอยู่เนี่ย จงจงเป็นคนที่ inspire ทุกวันจงเป็นคนที่รู้สึกแบบหืมฉันเปิดแต่ละวันนี้ฉันแบบ peak สุดๆเลยอย่างเงี้ยนะให้มันให้มันให้มันสุดๆอ่ะคือในการมีชีวิตที่เป็น routine เขาบอกว่า มันวิ่งวนแล้วมันอยู่ในกะลาพวกเราถ้าเมื่อไหร่เราเปิดกะลาออกเหมือนเปิดกะโหลกออกโอ้โหแบบฟ้ามันกว้างมากโลกมันกว้างจริงก็บอกเลยว่าจริงๆทุกวันนี้ในเวลาเราเปิดโลกออกไปเนี่ยสิ่งที่คนรู้สึกคือ โอ้โหฉันฉันฉันตื่นเต้นกับทุกวันน่ะฉันรู้สึกว่าแบบ ชีวิตดีๆเลยอย่างเงี้ยนะแล้วเวลาที่เรารู้สึกแบบนี้เนี่ยเวลาเราเจอศาสตร์ใหม่โอ้โหมัน fresh มากๆงั้นวัยมันจะไม่เป็นปัญหาความรู้สึกเป็นป้ามันไม่มีแล้วก็อยากจะเอาสิ่งเนี้ยมาโยนให้พวกเรานะคะอยากจะให้พวกเรารู้สึกว่าแบบ ชีวิตมันดีอะนะเวลาที่เรา คือสิ่งที่ inspire เนี่ยนะสิ่งที่ inspire เราได้ก็คือเราต้องเปิดใจเพื่อจะ inspire ไม่มีใครจะมา เธอช่วย inspire ฉันหน่อยไม่มีใครกระทำได้หรอกพวกเรางั้นถ้าเกิดเราเปิดใจโค้ชเชื่อว่าสิ่งดีๆมันจะเข้ามา เวลาที่เรา inspire เรามีพลังเราอยู่แบบมีพลังเราจะได้รับพลังมากขึ้นแต่เมื่อไหร่วันไหนเรารู้สึกเราห่อเหี่ยวเราไม่มีพลังเราจะยิ่งถูกดูดพลังออกไปฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะโค้ชอยากจะให้พวกเราลอง ก่อนจะนอนคืนนี้ นะการบ้านของวันนี้ก็คือ ไปหาไอดอลให้เจอ แล้วเขียนชื่อเขาลงไปให้ได้ แล้วไปดูซิสักอย่างหนึ่งของเขาที่เราชอบตอบให้ได้ว่าเราชอบเขาเรื่องอะไร แล้วพรุ่งนี้ ลองเลียนแบบเขา โค้ชเชื่อว่าถ้าเราพรุ่งนี้เราเลียนแบบอย่างหนึ่งอีกวันเลียนแบบอีกแบบหนึ่งอีกวันเราหาไอดอลอีกคนหนึ่งเราลองเราดูเขาทำอะไรดีเราค่อยๆเลียนแบบไปเราจะเป็นอะไรที่มันแบบมุมบวกหาสิ่งบวกๆให้ตัวเองโค้ชเชื่อว่า องศาของชีวิตเราอ่ะเขาบอกว่าเรือ แค่เบี่ยงองศาแค่ครึ่งครึ่งแค่เบี่ยงหัวอะไรนะเบี่ยงพวงมาลัยแค่ครึ่งองศาแล้วเดินไปแบบนั้นเรื่อยๆอ่ะ เรือลำนั้นจะไป ending ที่ปลายคนละเรื่องกับตอนตอนต้นทางฉะนั้นชีวิตเราเหมือนกันถ้าเราพัฒนาไปเรื่อยๆแค่หนึ่งองศาแต่ไปเรื่อยๆแล้วไปไม่หยุดโค้ชเชื่อว่า ปลายทางของเรายังไงก็ดีขึ้นนะคะ โค้ชจะจบไลฟ์ขออ่านแป๊บนึงจะจบไลฟ์แล้วนะคะ คุณสุมนทาบอกว่าขออนุญาตใช้โค้ชเป็นไอดอลก่อนนะคะตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องขออนุญาตค่ะได้เลยค่ะยินดีนะคะ เห็นหน้าโค้ชสัมผัสได้เลยว่าโค้ชมีความสุขในการทำ Image ได้สอนลูกศิษย์ได้ทำในสิ่งที่ให้คุณค่าขอบคุณมากค่ะคุณชนภาน่ารักมากๆเลยนะคะ ถูกค่ะใช่โอเคเยี่ยมมากนะคะโอเคนะ ไปแล้ว แดดมาอย่างมาก <laughs> วันนี้นะก็หวังว่าทุกคนจะทำการบ้านนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ทำการบ้านได้เขียนมาในคอมเมนต์นี้ค่ะพวกเราแล้วถ้ารู้สึกว่าไลฟ์นี้เออมัน inspire ตัวเองจังแชร์ไลฟ์นี้ออกไปให้เพื่อนเรานะคะชวนเพื่อนเราให้เขารู้สึกเป็นคนที่มีพลังเราเรามีพลังเพื่อนเรามีพลังมันจะได้พลังแต่ถ้าเกิดเรามีพลังเพื่อนเราไม่มีพลังมันเพื่อนจะถูกจะมาดูดพลังจากเราฉะนั้นพยายามกระจายพลังพวกนี้ไปนะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกคนนะคะขอให้เอ่อเริ่มจากความคิดดีๆทำดีพูดดีนะคะแล้วขอให้เจอแต่สิ่งดีๆวันนี้นะคะขอพลังสร้อยแหวนกำลังจงอยู่กับพวกเรานะคะแล้วเจอโค้ชใหม่ในไลฟ์หน้าวันนี้ไปก่อนแหละบ๊ายบาย